เบิกไหม
อันนี้คือเบิก
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สุน่าอยู่ที่บริษัท Top Up Tourist นะคะ ก็มีความต้องการที่จะเบิกเงินสดมาใช้สุน่าก็ จะเขียนเบิกที่เคาน์เตอร์นะคะ ไม่ต้องผ่านธนาคารค่ะ เสียเวลาเวลาในการใช้เงินค่ะสุน่าก็จะเขียนนะคะข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะเบิกเงิน นี่นะคะ ทุกคนเขียนเบิกเงินสดได้ทันใจค่ะ ทุกคน อ่ารหัสสมาชิกใส่เข้าไปค่ะ อ่า
เบิกเงินเหรอคะ
แมนบัตรประจำตัวประชาชนจำบ่ได้อ่ะ
จำว่าได้นี่ไงของซูน่าบอ
ไม่ต้องไม่ต้องเอาแค่รหัสสมาชิกชื่อจำนวนเงิน
นานคนก็เบิกหมื่นหนึ่ง
เบิกแสนหนึ่ง โอ้โห
เบิกแสนหนึ่งพูนแล้ว นี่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  ครบป่ะนี่ นี่เด้อค่ะเด้อสุนาเบิกแล้วนี่ค่ะ
ไหน โอเคเบิกแล้ว
เบิกหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
เอาจะไลฟ์สด
เออแสนบาทพุ่นละเอ้าบัดเนี้ยนี่เด้อก็ได้รับเงินสดทันใจค่ะพี่น้องอุ้ยไว้นับก่อนพอดีโกงข่อยบอกมึงเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาเบิกหมื่นหนึ่งก็มาให้สิบเอ็ดใบ บริษัทของเราใจดีค่ะ เบิกหมื่นหนึ่งก็ให้หมื่นหนึ่งเลยค่ะ ไม่ให้สิบเอ็ดใบ
ตอนนี้นะคะอ้าว
นี่นะคะ ทุกคนเงินสดทันใจใส่ได้ทันควันพี่น้องเอ้ยเบิกมือนี้
ตอนนี้นะคะสุน่ากำลังมาเบิกเงิน
บ่เหมือนง่ายดอกบ่ค่อยขี่ดีเบิกนะคะพี่น้อง เบิกเงินสดทันใจ เห็นไหมทำงานง่ายๆค่ะ ทุกคนใครอยากได้เหมือนสุน่า
เขียนใบ
happy ending แบบนี้มาที่นี่ได้นะคะ เงินสดทันใจค่ะ
แล้วก็ส่งต่อให้พี่นะ
โอเค
โอ้ยขอคอยซิจับเงินหน่อยแน่
สวัสดีค่ะ
หมื่นหนึ่งได้แล้วค่ะ ได้ในความเชื่อ
จะมา
จับหน่อยแน่
เราเชื่อแบบไหนได้แบบนั้นค่ะ
เชื่อว่าเราได้
ทุกคนเห็นไหมคะ happy มากค่ะ เงินง่าย ๆ ในอากาศมีเยอะแยะพี่น้องใครได้เงิน โอเคนะคะสวัสดีค่ะ
เป็นลูวี่แล้วซี